สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงในช่วงเดือนมีนาคม ปี 2566 ของชาวลัคนาราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจน ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะชัดเจนขึ้นไหม ความซื่อสัตย์ ความอดทน ความจริงใจของคุณนะคะ ทั้งตัวคุณและก็คนรักนะคะ จะมีการ ได้เปิดตัวหรือเปล่านะคะ เป็นความรักที่มัน อดทนมาอย่างยาวนานนะคะ ค่ะ ความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์สำหรับคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ ดูเหมือนคุณตัดสินใจเด็ดขาดขึ้นนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า ความอดทนของคุณด้วยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะตัดสินใจนะคะ ด้วยหัวใจที่มันชัดเจนขึ้นด้วยความ มั่นคงก็ได้ บางทีคุณอาจจะมี2บุคลิกนะคะ ก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ บางคนก็ บางช่วงก็งอนๆหน่อยเอาแต่ใจ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรัก แต่บางทีลึกๆแล้วก็เหมือนดูคุณ ดูเป็นคนเข้มแข็งนะคะ เหมือน มีลางสังหรณ์อะไรพิเศษอยู่หรือเปล่านะคะ ภายนอกดูสดใสนะ ดูสดใสดูร่าเริงนะคะ ก็เป็นคนชอบ เที่ยวนะคะ ชอบเที่ยว ชอบเดินทางก็ได้ค่ะ เดอะซันมาความรักของคุณดูสดใสนะ ดูสดใส เป็นความสุข ความสุข ความสมหวังนะคะ มีความสุขอยู่แล้วนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ มีความสุขอยู่แล้วนะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ใช่นะคะ คู่ของคุณเลยนะคะ เขาจะนำความสุขก็ได้ค่ะ เป็นความสุข เป็นการ เจอคนที่ถูกใจ ที่รู้ใจนะคะ เขาจะพร้อมเดินเคียงคู่ไปกับคุณ จับมือไปพร้อมๆกัน อาจจะผ่านมาจาก เพื่อนก็ได้ค่ะ ทางเพื่อนแนะนำมานะคะ หรือมาจากการที่คุณได้ไปแบบ ออกงานนะคะ ออกงานต่างๆนะคะ สังสรรค์งานปาร์ตี้กับเพื่อนประมาณนี้ค่ะ คุณก็จะได้พบคนที่ถูกใจ คนที่รู้ใจนะคะ คนที่เข้าใจ พร้อมที่จะเดินทางไปกับคุณ เขามาพร้อมความรู้สึกที่มันดี ที่มันมีความสุข เป็นความเข้าใจอะค่ะ เป็นความเข้าใจซึ่งกันและกัน มีแต่ความรู้สึกดีๆที่จะมอบให้ซึ่งกันและกันนะคะ บางทีบางครั้งในความรู้สึกหรือใครที่เข้ามาอาจจะมีในเรื่องของแรงกดดันนะคะ แรงกดดันเสียงต่างๆจากคนรอบข้าง บางทีเขาไม่ค่อยที่จะเห็นด้วยกับคุณในความรักครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้น ก็ได้นะคะ ทำให้คุณ เครียดไหมก็เครียดบ้าง แต่คุณก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไป เสียคล้ายๆกับว่า เสียความรู้สึกกับคนข้างนอกมากเท่าไหร่ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มั่นใจตัวเอง ในเมื่อคุณรักของคุณแล้ว คุณเชื่อของคุณว่าคนนี้ใช่ แล้วเขาก็พร้อมที่จะ เดินเคียงคู่ไปกับคุณ เพราะมีแค่ตัวคุณกับเขาเท่านั้นที่รู้ใจซึ่งกันและกัน บางทีคำพูดจากคนรอบข้าง เขาอาจจะ ไม่รู้จักคนที่คุณรักมากเท่ากับตัวคุณนะคะ คุณอาจจะแค่เสียความรู้สึกนิดนึง แต่คุณก็ไม่เก็บมาคิด ไม่ใส่ใจ เพราะในใจลึกๆของคุณแล้ว คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันตอบโจทย์คุณ คุณมีความสุขมากนะคะ เป็นความสุขที่มันแบบ The Fool มันใจฟูมากเลยค่ะ เป็นความรู้สึกที่แบบ แฮปปี้สุดๆเลยนะคะ ช่วงนี้ความรู้สึกหวานหวานหวานเลยค่ะ หวานหวานมากๆเลยนะคะ หวานฉ่ำเลยนะคะ ยิ่งกว่าขนมหวานอีกเลยนะ ในช่วงนี้นะคะ ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะ แล้วเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากนะคะ ที่ดีไปพร้อมๆกัน ทั้งตัวคุณแล้วก็ คนรักของคุณเลยนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้แล้วกันนะคะ ว่าอยากช่วยแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม เป็นความรักที่ชัดเจนขึ้นนะ จากเมื่อก่อนที่มันไม่ค่อยชัดเจนมากสักเท่าไหร่ Five of Swords Hangman Four of Pentacles ไพ่แนะนำว่าไม่อยากให้ตัวคุณเครียดนะคะ ไม่อยากให้เครียด เดี๋ยวคุณจะคิดมากแล้วก็สับสนในความรู้สึกนะ ให้คุณใช้สติปัญญาเยอะๆนะคะ คิดทบทวนแล้วคุณจะพบแสงสว่างเกิดขึ้นภายในจิตใจ คุณจะเห็นความ ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ คุณจะไตร่ตรองสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งความรู้สึกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณ ตัวคนรัก ความรัก คนรอบข้าง สิ่งที่คุณดำเนินอยู่ สิ่งที่คุณจะเดินทางต่อไป สิ่งที่คุณได้ตัดสินใจนะคะ ขอให้ใช้ความรู้สึกตัวเองให้มากให้เยอะที่สุดนะคะ แล้วคุณจะพบทางออกที่ดีสำหรับความรักในครั้งนี้นะคะ เพราะความรักครั้งนี้มันเป็นความมั่นคง หรือใครบางคนอาจจะตัดสินใจเหมือนกับ ชัดเจนเหมือนกับชี้ชะตาตัวเองเลยก็ได้นะคะ ในความรักครั้งนี้ ตัดสินใจบางทีอาจจะย้ายถิ่นฐานเลยก็ได้นะคะ อาจจะย้ายถิ่นฐาน อาจจะไปอยู่ต่างประเทศต่างที่ต่างแดนเลยก็ได้ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะคะ ให้ใช้สติพิจารณาให้รอบคอบ ความรู้สึกเยอะๆนะคะ แล้วคุณจะมีเหตุผลแล้วก็เข้าใจตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ขอดูความรักของคนรักให้นะ แล้วคนรักของคุณล่ะ เขารู้สึกกับคุณยังไง Page of Pentacles Nine of Wands Nine of Wands เขาอยากมานะคะ นี่มาเริ่มต้นกับคุณอย่างชัดเจน มาพร้อมความมั่นคง แล้วก็มันเป็นพลังงานดีๆ ที่จะมาขอเริ่มต้นความรักกับคุณ เหมือนเขาเดินทางมานะ เดินทางมาอย่างยาวไกล เดินทางมาอย่างยาวนาน หรือเป็นคนระยะทางไกลก็ได้ค่ะ มาเพื่อที่จะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ บางคนอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยมากกว่า แต่เขาเป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะ เขาก็ชัดเจนกับคุณนะ เกี่ยวกับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร แล้วก็มีชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ทั้งคู่ชัดเจนแล้วก็มั่นคงในความรู้สึกนะคะ ขอให้คุณพบเจอแต่ความรักที่มันดีๆ แล้วก็สิ่งที่ชัดเจนนะคะ ต่อไปในภายภาคหน้านะคะ ของชาวลัคนาราศีสิงห์สู้ๆต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ